URBOYTJ คือเจ้าของเพลงฮิตมากมายรวมทั้งวายร้าย ชีวิตของชายคนนี้จะร้าย เศร้า เหงา และเต็มไปด้วย passion ขนาดไหน ติดตามได้ในคลิปนี้ URBOYTJ ซุปเปอร์ไซย่าโรคซึมเศร้า และกามิกาเซ่มันเป็น ดี เอ็น เอ ของผม by จิรภิญญา สมเทพ URBOYTJ คือศิลปินไทยที่ผสานแนวเพลงระหว่างเพลงป๊อป เพลงแรป เพลงฮิปฮอป แล้วก็เพลง อาร์ แอนด์ บี ไว้ในเพลงเดียวกันหรือว่าหลายๆเพลงได้อย่างลงตัว ผลงานของเขาเนี่ยการันตีได้ด้วยเพลงฮิตมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพลงถามคำ เพลงเค้าก่อน เพลงซุปเปอร์ไซย่า หรือว่าเพลงอื่นๆของเขา
หน้ามึงถีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งฝากรอยติดเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งโยนเลยไอ้สันทำกูเป็นอีกล่างหนึ่ง
รวมทั้งเพลงวายร้าย
แค่วายร้ายเป็นได้ก็แค่นั้นจะสู้จะรักแค่ไหนก็คง
ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าจุดเริ่มต้นทางดนตรีของชายคนนี้มาจากค่ายกามิกาเซ่ในเครือ อาร์ เอส และวง ทรี ทู วัน แต่ว่าจุดเริ่มต้นจริงๆของชีวิต ที เจ ล่ะ จริงๆแล้ว ที เจ เนี่ยเขามีชื่อเล่นจริงๆว่าเด็กชายเต๋า เต๋าเนี่ยมีชื่อจริงว่าจิรายุทธพโลปการ ในวัยเด็กของเขานี่มันประกอบไปด้วยความรุนแรงในครอบครัวที่เขาต้องเจอมาตลอดอยู่ประมาณหนึ่งเลย คือพ่อกับแม่ของ ที เจ เนี่ยเขาทะเลาะกันบ่อยครั้ง มีการเถียงกันบ้างหรือว่าบางทีก็มีการลงไม้ลงมือกันบ้าง ซึ่ง ที เจ ในวัยเด็กเนี่ยก็เหมือนเป็นคนที่ต้องคอยผสานรอยร้าวระหว่างพ่อกับแม่ทำให้พ่อกับแม่กลับมาดีกันอีกครั้ง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนกับพ่อกับแม่ของ ที เจ เนี่ยเขาก็ตัดสินใจที่จะหย่าร้างกันอยู่ดี ด้วยประสบการณ์ในวัยเด็กที่ไม่ค่อยดีนัก แล้วก็ด้วยองค์ประกอบอื่นๆเนี่ยมันก็ทำให้ ที เจ เนี่ยเขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้าตั้งแต่ยังเด็กเลย แต่ว่าในวัยที่เขายังเด็กอยู่เนี่ยคำว่าโรคซึมเศร้าแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับโรคนี้มันก็ยังไม่เป็นที่แพร่หลายขนาดนั้น จนตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ไปหาหมอหรือว่าไปพบแพทย์ไปรักษาอย่างจริงจังอะไร แม้กระทั่งตอนที่เขาเข้ามาอยู่ในกามิกาเซ่อยู่ใน ที ทู วัน แล้วก็ตาม
Yo, get closer, you know what I really wanna do. Finally, all the thing I do is just for you.
January, I'm so lonely with nobody. February ถึงตอนนี้
หลังจากการยุบวง ทรี ทู วัน เนี่ยอาการโรคซึมเศร้าของ ที เจ เนี่ยก็ยิ่งแย่ลง เพราะว่าอาจจะด้วยแบบไม่ได้ทำงานประจำวันอย่างที่เคยทำ ไม่ได้ขึ้นเวที ไม่ได้ออกไปเจอผู้คน จนทำให้เพื่อนคนหนึ่งของเขาเนี่ยเป็นคนแนะนำกับ ที เจ ว่าลองไปพบแพทย์หรือว่าไปปรึกษาแพทย์ดูไหม ซึ่งเพื่อนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่ว่าเป็นเขื่อนหรือว่าเขื่อนเคโอติกนั่นเองกลับมาที่เรื่องงานเพลงของเขาเนี่ยหลังจากที่ ที เจ เขาอัปโหลดเพลงของตัวเอง แล้วก็เหมือนแต่งเพลงของตัวเองเสร็จในตอนที่อายุ สิบห้า แล้วก็อัปโหลดมันลง High Five จนกระทั่งมีแมวมองจาก อาร์ เอส เนี่ยมาชักชวนให้เขาไปออดิชั่น แล้วกลายเป็น ที ทู วัน จนปัจจุบันเนี่ย ที เจ เขาเป็นศิลปินเดี่ยวในนาม URBOYTJ ก็ใช้เวลาประมาณ สิบสาม ปีในการที่เขาสั่งสมทั้งประสบการณ์ชีวิต ทั้งเรื่องราว ทั้งก็องค์ความรู้ทางดนตรีเนี่ยเพื่อจะออกมาเป็นอัลบั้มแรกของเขา ก็คืออัลบั้มที่ชื่อว่า Selfmade
คือผมไม่เคยเชื่อว่าตัวเองจะเป็นศิลปินเดี่ยวได้
ซึ่งอัลบั้ม Selfmade เนี่ยก็ประกอบไปด้วยเพลงหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นเพลงถามคำ อยู่ก่อน กอดได้ไหม Selfmade หรือว่าเพลง ซุปเปอร์ไซย่า ก็มีทั้งเพลงสนุกสนาน เพลงเหงา เพลงเศร้า เพลงที่บอกเล่าอารมณ์ของ ที เจ ในช่วงที่เขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้าด้วย ซึ่งเพลงพวกนี้มันก็บอกเล่าเหมือนไดอารี่ชีวิตของ ที เจ นั่นแหละ พอเรามองใน part ดนตรีแล้วอ่ะ มันก็จะมีหลายๆเมโลดี้หรือว่าหลายๆความรู้สึกที่มันทำให้เรารู้สึกถึงยังอยู่ในกามิกาเซ่ซึ่งสาเหตุที่เป็นแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าคำถ้อยคำคำหนึ่งที่ ที เจ เขาเคยพูดไว้ หรือว่าอาจจะเป็นประโยคประโยคหนึ่งที่ ที เจ เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าก็กามิกาเซ่มันคือ ดี เอ็น เอ ของผม และนี่ก็คือเรื่องราวของ ที เจ กับอัลบั้ม Selfmade ของเขา ฝากติดตามคอนเทนต์เกี่ยวกับดนตรี PeopleMusic ได้ทุกแพลตฟอร์มของ The People สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ